เข้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ
ดีสวยเลยเดี๋ยว
อีสวัสดีหน่อยวาสนาอีเสียงแหลมมากเลย พาช้างไปไหนควานโอ๊ต
ไปเที่ยวครับ
<laughs>
พาเลาะครับพาเลาะ
โอ้ย
เที่ยวเพื่อกาย
พาไปเที่ยวเขาอะ
เที่ยว สวย ดู ความสวยโอ้
พลายศิริมงคลกับพังวาสนานี้ออกจากบ้านตั้งแต่วันที่5นะคะนี่ ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่งในการเดินทาง
อยู่กับ ธรรมชาติ มานานแล้วนะคะ วันนี้ พากลับบ้านหน่อยเดี๋ยวจะจำทางกลับบ้านไม่ได้นะคะนี่ เตรียมความพร้อมก่อนนะคะ นี้กลับทีเดียว4เชือกเลยนะคะ วันนี้ พลายโค้กพังพลทิพย์ ไปด้วยกันเลยวันนี้ จัดเป็นคู่ๆก่อนออกเดินทางนะคะ เย้ดีใจด้วยได้กลับบ้านแล้ว
สวยสวย
น้องแก้มบุ๋มน้องปัมมี่ก็ดีใจนะคะ วันนี้ช้างได้กลับบ้านแล้ว เดินเลาะไปตามทุ่งนาเรื่อยๆนะคะ
มาหากินหนังกิน
กลับบ้านกันจ้า อีดูวาสนา กลัวสามีหาย ติดกันมากเลย เสร็จแล้วนะคะสองเชือกนี้ เดี๋ยวไปหาพายโค้กกับ พังพลทิพย์ ฮาวนิ่งวัด ไปทีเดียวเลยสี่เชือก เกเก เอ้สายมึนนี่ มาอยู่ ส่วนพายโค้กกับพังพรทิพย์มาอยู่แจงแมงนานแล้วนะนานเหมือนกันนะคะนี่ กลับบ้านกันจ้า โอ้กินหญ้ารอพายโค้กก่อน ถอยวัดมึงไอ้จีนายพูดจีนาละไว้เนี่ยฮะฮะฮะ กัดมือให้ขาดเลยเท่า อีไหนจะกล้ากัดเขาอะ รักจะตาย โอ้พายโค้กบอกให้นิ่งก็คือนิ่งนะคะไม่ไปไหนเลย พลทิพย์เช่นเดียวกัน ไม่เหมือนวาสนานี่บอกให้นิ่งแล้วยังจะไปอีก โอ้สวยงามนะคะเห็นทั้งสี่เชือกเลย เป็นภาพที่บรรยายไม่ถูกนะคะนี่บรรยายไม่ถูก ดูไปตามภาพกันเลยทีเดียวนะคะ มากันแล้วนะคะไกลๆนะคะดู แดดก็ร้อนร้อนร้อน แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับควานโอ๊ตนะคะ กลับทีเดียวสี่เชือกเลย เสียเวลาควานโอ๊ตว่า ก่อนกลับบ้านนี่ก็ต้องกินน้ำก่อนนะคะนี่กินน้ำในสระหนองแจ้งแมง มากันแล้วจ้า พรทิพย์สู้ๆนะจ้าพรทิพย์ โอ้ <laughs>
เฮีย
วัดวัดกี่ปะกี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้
ตอนเป็นตอนตัวไหม
ถอนมันสำปะหลังเขากินดู โอ้ลงอาบน้ำนะคะอาบน้ำก่อนกลับบ้าน ก่อนเดินกลับบ้านกี่วัด
ไปยิ้ม ไปมันก็
โอ้ลงคนละฝั่งนะคะฝั่งที่เราเคยลงจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะนู่น นี่มาคนละฝั่งกัน โอ้ บรรยากาศดีมากเลย อ้าวกินอาบให้สะใจไปเลยไปอยู่บ้านไม่มีน้ำให้ลงแบบนี้เด้อมีแต่น้ำฉีด สายยาง โอ้ โอ้ต้นมะยราบปักขา โอ้พลทิพย์ พลทิพย์กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ โอ้สวยงามค่ะสวยงาม โอ้ ยอดเลย
โอ้ย โอ้รุ่น ตอนนี้ตอนนี้เลย
<laughs> พลทิพย์ โอ้สุดยอดเลยนะคะดูสวยงามมาก วาสนาเอ้ยน้ำเต็ม สระอยู่นั่นยังจะไปล้วงกับป่าเขาอีก เขารักของเขา
ไปได้ไหมนะไหม มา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  มาไปได้มามาได้ไหม มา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  มาไปไหนมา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 เฮ้ยมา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  มามาไปได้มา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  เฮ้ยเฮ้ยนะไปมามาเฮ้ย มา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 ไปได้มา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  เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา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 
มาถอยมึง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เย็นสบาย นี่วาสนาได้โอกาสกายอีกแล้ว โอ้ แสดงว่าน้ำไม่ลึกนะคะนี่ยังไม่ท่วมพายโค้กเลย <laughs> พลทิพย์ลงแล้ว พลทิพย์ลงแล้วพลทิพย์ลงแล้ว โอ้ยพี่ใหญ่ยังไม่ ปิดหู นี่ไปทางนี้ก็ได้ตัวนี้อมไปนี่
ก่อนกูย้อนเลยเลย
นะ
ทุ่งลาวอันเลยเฮ้า
นะถุงอยู่ใส่ ไปแล้วไปแล้ว จะเดิน จะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ควานหนึ่งคนช้างสี่เชือกนะคะ ไปกันแล้วไปกันแล้วเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ ระยะทางในการเดินทางประมาณ 3-4 กิโลนะคะ เดินไปด้วยกินตามทุ่งนาไปด้วยนะคะ ลัดเลาะไปถ้าจะไปทางลัดนี้ประมาณ2 กิโลก็ถึงนะคะถ้าเกิดว่าไปทาง ที่รถวิ่ง3 กิโล4 กิโล นี่เราจะลัดเลาะไปเองไปตามทุ่งนานะคะ ถึงเร็ว ก็ฝากให้กำลังใจควานโอ๊ตด้วยนะคะ โอ้เดินผ่านไปเลย เย็นสบายเนี่ย ช้างเดินนะคะ นี่เดินไปไม่ได้ลอยนะคะ เออ นี่ อยู่กับธรรมชาติมานานแล้วกลับบ้านสักที เดินผ่านน้ำไปเลยเย็นสบายนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ